สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง อีสานบันเทิงทีวี มาต่อเนื่องเมื่อเช้านี้อ่าเมื่อเช้าเมื่อวานนี้ครับ หลายคนก็บอกว่า <laughs> มาหลังไมค์บอก หนุ่มศิลภูมิเนี่ย เป็นหมอเดาหรือเปล่า เนี่ยทำไมแม่นเขาบอก <laughs> คือผมเองผมทำงานเนี่ยผมก็ไม่ใช่ว่าผม ผมมานั่งเทียนนะผมบอกเลยนะผมก็มีสายสนกลในอยู่พอสมควรเหมือนกัน นะฮะ การพูดคุยการให้ข่าวมาแต่ละอย่างครับ พี่น้องจะได้เห็นว่า ผมคาดคะเนต่างๆเนี่ย จะไม่ค่อยพลาดนะครับผมก็มีสายข่าวของผมเหมือนกัน ก็ไม่ต้องไปเอ่ยไม่ไม่ต้องไปคุยหรอกครับว่าเรามีอะไร ซ่อนเร้นอยู่หรือมีความสามารถอย่างไรนะฮะ ก็อย่างที่ว่าครับ ผลสุดท้ายกับ ชื่อ การหัวสวครั้งนี้ก็ออกมาเต็มๆครับพี่น้องก็จะได้เห็นแล้วว่า เออ มันเป็นพรรคพรรคหนึ่งครับ ที่เขาเรียกเข้ามาไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรค คนนอกพรรค คนอุปถัมภ์พรรค เห็นเลยครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็ทำให้การปรับคณะรัฐมนตรีมันง่ายขึ้น นายกรัฐมนตรีเองหรือพรรคเพื่อไทยเองก็คงจะคิดอย่างนั้นครับ ก็คิดว่ารอเวลาครับ ให้มันถึงที่สุดก่อนนะ นั่นหมายความว่าพอถึงแบบนี้ครับเราจะได้เห็นหน้าเห็นหลังกันละ ว่าใครจะอยู่ยังไงใครจะไปยังไง พี่น้องประชาชนเขาโห่หิ้วเลย บอกมันเป็นไปได้ไหมหนุ่มศิลภูมิ มันจะสาวถึงไหมครับ คือต้องดูเหตุการณ์ก่อนนะครับว่าเขามีความพยายาม ที่ผมพูดนะครับเขามีความพยายามตั้งแต่ ดี เอส ไอ เนี่ยเข้ามา ทำคดีนี้แล้วครับ อย่าลืมว่า คณะทำงานสอบสวนเนี่ย ที่กกต.ตั้งมาเนี่ยครับหลายคณะนะ แต่คณะอนุกรรมการชุดที่ยี่สิบหกเนี่ย ต้องบอกว่า มามี ดี เอส ไอ เข้ามาร่วมอยู่ด้วย สิ่งที่ ดี เอส ไอ ส่งให้กกต.เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ส่วนที่พัวพันกับคดีฟอกเงินครับ เส้นทางเงินต่างๆเนี่ยครับ ดี เอส ไอ ครับ ไม่ส่งก็มี นั่นหมายความว่ากกต.เองครับ กล้าหรือเปล่า กล้าจะปฏิเสธในการทำเรื่องนี้หรือเปล่า พี่น้องจับตาดูตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ผมพูดเนี่ย จนถึงสิ้นเดือนนี้ คอยดูสิครับมันจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามานะฮะไม่ว่าจะเป็นการส่งสำนวนต่างๆนี่ครับให้กับศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาตีความ ว่าจะรับหรือไม่ จะรับหรือไม่รับ นี่อีกประการหนึ่งครับ และดาบสองเองนะครับ ดี เอส ไอ เอง นะฮะ ก็ยังมีอยู่ ผมถึงบอกว่า มันเป็นกว้างขวางคลององค์กรอิสระอยู่ไงก็คือ ดี เอส ไอ นี่แหละ ซึ่งสวชุดที่เขาร้องเรียนเนี่ยครับก็พยายามที่จะหยุดยั้ง ดี เอส ไอ ชุดนี้ครับไม่ให้ทำงานต่อแต่ไม่สามารถ ทำได้ ร้องไปแล้วนะ แต่ไม่สามารถยับยั้งได้นั่นหมายความว่า อำนาจบารมีต่างๆที่จะมาก้าวก่ายเรื่องนี้ครับ อ่อนด้อยลงไป อ่อนด้อยลงไปแล้วครับ นายกรัฐมนตรี เองเขาก็ ไม่มายุ่งเกี่ยวเรื่องนี้ครับเพราะว่ามันเป็นกระบวนการ มันมีองค์กรอิสระอยู่แล้วครับ ไม่สามารถล้วงลูกได้ไม่สามารถไปสั่งการได้ครับ ยิ่ง ดี เอส ไอ เข้าไปแล้วครับมันเป็นกระบวนการตรวจสอบ อันละเอียดอ่อนนะ พี่น้องจะเห็นว่าการคำนวณสูตรต่างๆนี่ครับการหัวสวครั้งนี้ครับเขาใช้ เอ ไอ นะ ใช้ เอ ไอ ครับในการคำนวณ และผลลัพธ์มันออกมาแบบนี้ครับแทบจะไม่ผิดไม่ไม่พลาดเลย นะฮะ แล้วก็ได้มือดีครับอย่าง ดี เอส ไอ นะครับ นะ อย่าง ผู้กำกับเองนะฮะ ซึ่ง มีฝีมือครับ ที่ดูแล ดี เอส ไอ นะครับเขาก็เอา เอา เอ ไอ นี่นะครับมาจับ การโกงครั้งนี้ฮะ ซึ่ง ถ้ามองบอกว่าจะให้กกต.ทำเนี่ยครับ มันน่าจะไม่ทันมันน่าจะไม่ ไม่ถึงเรื่องนี้ครับ แต่ปรากฏว่า ดี เอส ไอ เนี่ยครับใช้เทคโนโลยีตัวนี้ก็มาจับ ก็ได้ผลครับ เอามาประมวลผล ว่าเหตุมันเกิดอย่างไรเขาทำอย่างไรกันครับ ท่านจะสังเกตว่าการ ติดหมายเรียกครั้งที่สองนี่ครับ น่าจะเป็นวัยรุ่นครับ <laughs> ที่เขาเก่งเรื่องการคำนวณครับ ที่การใช้คอมพิวเตอร์ ใช้ เอ ไอ ออกมาครับ สามารถไปประชุมกันครับ ปรึกษาแนวทางและวางแนวทางครับเพื่อจะให้ได้มาซึ่งสว นะฮะ ก็เห็นได้ชัดแล้วครับว่า ไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่งครับซึ่งเป็นกรรมการบริหารพรรคครับ พรรคนี้ก็ต้องยุบครับ ต้องบอก ต้องยุบครับ หลายคนจะโยโหหิ้วนะ ซึ่ง คนในพรรคนี้เองเนี่ยพรรคน้ำเงินเองเนี่ย ก็ออกมาเหมือนเสียงแข็งครับจะไม่ยอม ลดลาวาสออะไรทั้งสิ้นครับ แถมยังขู่กลับมาอีกด้วยซ้ำไป นายกทักษิณพูด ผมยังจำได้ครับ เขาบอกว่าชื่อทักษิณไม่มีไว้นะครับไม่มีเอาไว้ขู่นะ เขาพูดอย่างนี้ครับ เออ ที่ผมใช้คำว่าวาทกรรมเนี่ย ผมใช้ก่อนใครด้วย ท่านไม่เชื่อไปดูครับ ที่คำบอกว่ามันจบแล้วครับเนนี่ครับ ผมใช้วาทกรรมก่อนครับ หลังจากนั้นทีวีใหญ่ๆก็ไปใช้ตามผม นั่นหมายความว่าการที่จะหัวกันการที่จะสมยอมกันนะครับไม่มีแล้วครับ ไม่สามารถทำได้แล้ว หลายคนบอกว่ามันจะไปถึงต้นตอหรือเปล่าหนุ่มเสรภูมิถึงแล้วไง ถึงแล้วไงครับท่าน พี่น้องที่เป็นกองเชียร์ต่างๆครับอยากเห็นเรื่องนี้ครับถึงแล้ว และก็หลายคนก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็หัวกัน ไม่ถึงหรอกทำอะไรไม่ได้หรอกครับก็ลองดูครับ เพราะว่าขบวนการมันมันเกินมันเกินเกินเลยไปแล้วครับต้องบอกเกินเลยไปแล้ว ไม่สามารถที่จะดึงไม่สามารถที่จะเป่าคดีนี้ ให้มันสูญหายไปได้ครับ ฉะนั้นแล้วครับเราก็ต้องเอาใจช่วยผมเอาใจช่วย ดี เอส ไอ ตั้งแต่ที่แรกแล้วผมบอกเลยครับ พอถึงเวลานี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นชายแดนนายกรัฐมนตรีก็ต้องบอกว่าเขม็งเกลียวแล้ว นะครับไม่อ่อนแล้วหลังๆนี่ครับ นะตาต่อตาฟันต่อฟันแล้วก็เป็นเรื่องของ กองทัพและนายกรัฐมนตรีครับแต่เราก็จะมาโฟกัสตรงนี้ครับ โฟกัสตรงไหนครับ ตรงที่มีการหัวสวเนี่ยคดีมันจะเดินไปที่ไหนเดินไปอย่างไร เรารอดูตรงนี้ครับเราจับตาดูอยู่ตรงนี้ มันจะจบแล้วครับอ่า มันจบแล้วใช่ไหมเนประมาณนี้เลยครับ ตอนนี้กองเชียร์ต่างๆเนี่ยเริ่มใจห่อเหี่ยวแล้ว ฝั่งไหนครับ คือฝั่ง พรรคสีน้ำเงินครับ แต่ก่อนไม่ว่าจะเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านต่างๆครับ แม้กระทั่งอย่างเทพไทยเสนพงษ์เองครับออกมาบอกว่ายอมรับในฝีมือของ พี่เนครับเออ ว่าเหนือกว่านายกทักษิณ นะครับแต้มต่อ ผมก็ต้องถามเทพไทยเสนพงษ์บอกว่าเออ เทพไทยเสนพงษ์ไม่รู้หรือว่า นะฮะพรรคนี้เขาเป็นยังไง เขาได้สวมาเพราะอะไรครับ และบอกว่าต้องยอมรับยอมรับอะไรล่ะครับ เท่ากับว่าถ้าเกิดมันเป็นความความเป็นจริงครับ เทพไทยเสนพงษ์ยอมสู้ฮกจะต่อเรื่องนี้ครับ ทั้งที่ว่าไอ้เรื่องนี้ครับมันเป็นความสกปรกของการเลือกตั้ง นะฮะ การได้มาโดยมิชอบโดยโดยตำแหน่งครับ แต่ก็บอกว่ามายอมรับครับนั่นหมายว่า อะไรก็ได้ ยอมจำนนต่ออำนาจแบบนี้เหรือครับ ไหนบอกว่าจะสู้เพื่อความถูกต้องไงเทพไทยเสนพงษ์นะฮะ เราเห็นแล้วไอ้พวกนี้ครับ มันรับได้หมดแหละถ้าพวกมันชนะ ถ้าพวกมันมีตำแหน่งหน้าที่ครับ มีอำนาจรับได้หมด ถึงจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ครับ ปิดหูปิดตาครับ ไม่รับฟังเสียงภายนอกแล้วครับพี่น้องประชาชนเขากลด่าทั้งประเทศครับ ว่าทำไมไม่หยุดยั้งทำไมไม่ ตัดสิทธิ์ซะ แต่ปรากฏว่าก็นิ่งเฉย องค์กรอิสระต่างๆที่มีอำนาจหน้าที่ต่างๆครับไม่ใช่ว่าเขาไม่ร้องเขาร้องครับ เราก็จะได้เห็นแล้วว่าใครจะเอาคอรองเขียง นะ ใครกล้าเป็นกล้าเอ่อเขาเรียกว่าหน่วยพีชีพ นะฮะ ที่บอกว่ามีเงินเข้าไปนะครับ มีเงินเข้าไปห้ากิโลนะห้าถึงสิบเขาบอกว่า ห้าถึงสิบอันอันแรกเลยคือห้า ห้ากิโลครับ อันที่สองเนี่ยครับคือสิบกิโล สิบกิโลหมายก็ว่า ดึงเรื่องนี้ ให้หายไปครับ จะไม่มีเรื่องนี้เข้าไปไม่มีแม้กระทั่งเนี่ยครับ ช่องจ่ายยาครั้งที่เจ็ดนี่ครับ แต่ปรากฏว่า ดี เอส ไอ ทำใบสั่งยาครับ ให้กับกกต กกตบอกว่าไปรับในช่องเจ็ดเลยครับ <laughs> ทีนี้แหละ เราจะได้เห็นว่าคนที่ปากแข็ง เนี่ยแม้กระทั่งเข้าไปคุยกับนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่มีการไม่ได้คุยกันเรื่องปรับรัฐมนตรีครับ ผมไม่เชื่อหรอกครับ ต้องมีครับ แต่ผมว่า นะครับการต่อรองมันก็จะน้อยลงครับการปรับคณะรัฐมนตรีมันก็จะง่ายขึ้นครับนายกรัฐมนตรีมีสิทธิ์ และหลายคนบอกว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยปรับพรรคนี้ออกแล้วครับ รัฐบาลจะอ่อนแอรัฐบาลจะไม่มีกำลังรัฐบาลรัฐบาลจะไม่มีคะแนนเสียง พอที่จะพยุงอะไปจนครบเทอมครับแต่ผมกลับมองตรงข้ามครับว่า ถ้าปรับออกไปจริงๆแล้วอย่างที่ผมมองหลายๆครั้งหลายๆคราว่า นะครับ กลุ่มต่างๆครับ ก็ต้องจัดขบวนทัพแล้วครับ ยังไม่รู้เลยว่า นายกรัฐมนตรีนะปรับแล้วจะยุบเลยหรือเปล่า นี่ ไม่แน่นะครับ ปรับแล้วยุบเลยหรือเปล่าครับ จะได้เสร็จสับไปสักทีครับ เรื่องวุ่นวายต่างๆนะมันจะได้เลิกคิดไปต่างๆนานาสักที ก็ต้องดูแล้วครับว่า ไอ้ที่บอกว่าจบแล้วครับเนเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่าครับแต่ผมว่ามันจริงครับ นี่คือเขาเรียกว่าบ่วงคล้องคอเลยครับ ไม่ใช่คล้องขาคล้องแขนนะครับบ่วงคล้องคอพรรคสีน้ำเงินไว้เลยครับ นั่นหมายความว่าจะอือจะอีไม่ได้เลยตอนนี้ นะ ถึงว่าองค์กรอิสระต่างๆครับ จะอยู่ในกำมือหรือไม่อยู่ในกำมือก็แล้วแต่ครับ เพราะว่าตอนนี้ครับไม่ว่าหลักฐานต่างๆนะครับมันจวนตัวหมดเลยครับ คือถ้ากกตไม่ทำเนี่ยครับหลักฐานต่างๆมันจะออกมาครับ ผมบอกเลย ถ้ากกตเนี่ยหยุดแค่นั้นนะครับ ดี เอส ไอ ไม่หยุดเนี่ย ถ้าเส้นทางของ ดี เอส ไอ ถึงไม่ว่าจะเส้นทางเงินต่างๆของสสหรือผู้บริหารพรรคเนี่ยครับมันโยงไปถึงไหนครับมันเป็นอีกคดีหนึ่งครับ รับไหวเลยครับกกตนะครับอยากติดคุกเลยครับผมถามหน่อยไม่ได้ขู่นะฮะ ถ้าเรื่องนี้มันถึงที่สุดแล้วครับกกตก็รับไม่ไหวครับ นะ จะติดคุกตอนแก่หรือเปล่าไม่ทราบ อยากอย่างนั้นเหรอครับ ผมว่านะ กกตเองนี่ครับหนาวก็แล้วกันเรื่องนี้ และกระบวนการในการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่นะครับมันจะเข้มแข็งขึ้นครับ การตัดสินใจของรัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีครับก็จะติดตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เรื่องแบบนี้ มันเหมือนโชคช่วย มันเหมือนโชคชะตาครับ กระบวนการมันเดินมาถึงตรงนี้ มันมองเห็นแล้วครับว่าเส้นทางของรัฐบาลจะเป็นยังไง นะฮะ หลังจากอึดอัดนะครับไม่ว่าจะเป็นตะเข็บชายแดนต่างๆครับ แล้วก็การปรับคณะรัฐมนตรีที่มันยุ่งยากอยู่ตอนนี้ อีลุงตุงนางอยู่ตอนนี้ครับมันค่อยๆผ่อนคลายลงครับ นะฮะ การเมืองก็จะค่อยดาวลงมาเรื่อยๆดาวดาวลงมาเรื่อยๆครับนะ ก็ปลายเดือนนี้แหละครับเราจะได้รู้เห็นกันว่า นะแนวทางของรัฐบาลจะเป็นยังไง แต่ผมเชื่อ ด้วยประสบการณ์ของผมครับที่วิพากษ์วิจารณ์การเมืองมาตลอดครับว่า น่าจะสงบได้ครับ และการทำงานของรัฐบาลน่าจะดีขึ้นด้วยซ้ำไป นะครับเพราะขบวนการขัดขวางนะฮะ ขบวนการที่เอาเท้าลาน้ำเนี่ยครับมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำเนี่ย มันก็จะน้อยลงครับ ไอ้พวกปากอ่าเขาเรียกว่าไอ้พวกปากดี นะครับ ที่แสดงโวหารอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรก็จะน้อยลงครับเพราะอะไรครับเพราะความหวังต่างๆครับ มันไม่สามารถเป็นไปอย่างที่ตัวเองคิดได้ครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ผมไม่ขอเดาแล้วกันผมวิพากษ์วิจารณ์ให้ฟังครับ ว่า ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในสภาผู้แทนราษฎรและมันเกิดขึ้นใน บ้านเมืองของเราตอนนี้ครับ มันมีขบวนการที่ทำอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่มีขบวนการที่ทำอยู่นะครับ อย่างเช่นขบวนการกวักมือเอาอำนาจรัฐประหารเข้าออกมาเนี่ยครับมันก็มีขบวนการ เพราะว่าคดีต่างๆเนี่ยครับมันจ่อคอหอยแบบนี้ไง พี่น้องเห็นหรือเปล่า นะ ถ้าปล่อยเรื่องมันยาวไปกว่านี้ครับ อนาคตทางการเมืองไหวไหมครับ อนาคตทางสังคมพี่น้องประชาชนรับรู้ทุกอย่างครับ ว่าตัวเองทำชั่วทำเลวยังไงไว้ครับ ก็กวักมือเรียก นะตะโกนเรียกอำนาจเผด็จการครับเพื่อให้ยึดสภา ยึด ยึดอำนาจ เราจะได้เห็นว่ามันประประจวบเหมาะ กันพอสมควรครับ ว่าเรื่องต่างๆนี้ครับ มันเกิดขึ้นมานะครับมันผสมประสานกันได้ดีเหลือเกินครับ ถ้าคิด ดีๆครับเรื่องราวต่างๆเนี่ยครับมันพัวพันกันไปหมด เหตุการณ์แบบนี้นะครับ พี่น้องอย่าไปหลงละเลงกับข่าวอะไรนักหนาครับนะ เก็บข่าวมาคิดบ้างครับ นะ บางคนก็ตีตามกระแสข่าวครับ เออเอากระแสรักชาติต่างๆครับ รักชาติจนอยากให้ ประเทศชาติเนี่ยครับเกิดสงคราม ผมก็พูดบ่อยๆครับการเกิดสงครามเนี่ยไม่มีใครได้ใครเสียหรอกครับส่วนมากจะมีแต่คนเสียทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการนะครับหาทุนมาทำสงครามกันนี่ครับไม่เขากับเราครับสาดน้ำใส่กันนี่ครับมึงไม่เปียกกูก็เปียกนะสำคัญมันเปียกคนเปียกน้อยเปียกมากนะครับ และการแก้แก้ปัญหามันก็จะยากขึ้น หลายคนก็ยุยงส่งเสริมครับแต่ไม่รู้ว่า กลเกมของพวกหนึ่งครับมันต้องการให้ยึดอำนาจ เพื่อจะหนีคดีพวกนี้มันก็เป็นไปได้ครับ ไม่ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับอยู่ดีๆครับเหตุการณ์ต่างๆนะครับมันผุดขึ้นมาเป็นละลอกละลอกนั่นหมายความว่ามันมีคนก่อนะครับมีคนอยากให้เป็นนะ สังคมบ้านเรามันเป็นอย่างนี้ครับ พอบ้านเมืองจะเดินไปได้หน่อยนึงครับหรือเดินไปไม่ได้ หรือมีความอยากได้อยากดีอะไรสักอย่างหนึ่งครับต้องเอาอำนาจเผด็จการออกมาทุกทีครับ นั่นหมายความว่า กลุ่มพวกนี้ครับยังไม่จางหายจากประเทศไทยนะครับ ยังก่อรกรากกำลังจะก่อตัวขึ้นมาอยู่ครับแต่เราเองก็ไม่ เขาเรียกว่าไม่ประมาทครับ ต้องระวังไว้ครับเพราะกระบวนเขาเพราะกระบวนการพวกนี้ครับสารพัดที่มันจะทำสารพัดที่มันจะคิดมานะครับเพื่อให้กลับเข้าสู่อำนาจเหมือนเดิมครับ คนที่ลำบากใครนะครับพี่น้องประชาชนนี่แหละครับ พอจะลืมหูลืมตาอ้าปากได้ครับก็เจอพวกหาเหวพวกนี้ครับ นี่เอาเอาเนี่ยเอาเอาหน้าเผด็จการมากดหัวพี่น้องประชาชนครับ เราก็ได้เห็นว่า กี่ครั้งกี่คราครับในการยึดอำนาจแล้วมันทำให้ประเทศชาติดีขึ้นบ้างไหมครับ มันทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นบ้างไหมครับเปล่าเลยครับ กลับจมดิ่งลงไปครับพี่น้องประชาชนอดอยากพี่น้องประชาชนไม่มีกินครับ เพราะว่าการยึดอำนาจก็คือยึดมาแบ่งปันผลประโยชน์แบ่งเค้กกัน นะฮะหนักกว่านั้นอีกครับคนคนเดียวตัดสินใจครับกลุ่มกลุ่มเดียวตัดสินใจไม่ได้ผ่านพี่น้องประชาชนเลยครับจะกินอะไรจะแจกใคร เป็นเรื่องของเขาครับพี่น้องประชาชนได้แต่อ้าปากค้างครับพูดก็ไม่ได้ไอก็ไม่ดัง นี่คือเหตุผลครับที่ผมมาพูดให้ฟังวันนี้ ให้พี่น้องเชื่อมั่นครับขบวนการไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ไอ ครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเองครับ เขาจ้องมองอยู่ว่าคดีนี้มันจะเป็นอย่างไรถึงที่สุดแน่นอนครับพี่น้องมั่นใจเถอะ นะครับฝากไว้ให้พี่น้องคิดว่า ชั่วโมงนี้ครับ จบแล้วครับเนแน่นอนครับสวัสดีครับ